สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอภิรดี อุทัยไพศาลวงศ์ค่ะ สูตินรีแพทย์เฉพาะทางมะเร็งนรีเวช โรงพยาบาลระยองค่ะ เอช เอ คืออะไร ก็ตอนแรกฟังว่า เอช เอ จะเข้าโรงพยาบาลเมื่อ หก ปีก่อน ตอนนั้นบอกเลยว่ากลัวมากค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่ากังวลว่า เอ๊ะ จะต้องทำอะไรยังไง ก็เลยไปหาข้อมูล พอได้ข้อมูลมาเป็นข้อสรุปที่เรารู้สึกว่าอ่ะมัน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 ทำให้เราสามารถทำงานไปได้ไม่ได้เพิ่มภาระในชีวิตประจำวันมากนัก ก็คือ เอช เอ คืออะไร คือการที่เอางานที่เราทำอยู่อะมาทำให้มันมีคุณภาพ ทำให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ได้ประโยชน์กับทั้งคนไข้แล้วก็ ในโรงพยาบาลมากที่สุด พอได้ข้อสรุปแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เอช เอ ทำประโยชน์ให้เราได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากมากนัก ก็ความคิดในเรื่องของการทำ เอช เอ ก็เปลี่ยนไปค่ะ กับคำถามที่ว่าการทำงานคุณภาพในงานประจำเป็นอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นหมอสูตัวเล็กๆคนหนึ่งในทีมของ พี ซี ที สูติกรรม ก็รู้สึกว่า เราก็แค่มีส่วนร่วมในการพัฒนาที่ทำให้ดีขึ้น อย่างเช่นเวลาเราทำงานเราเจอปัญหาบางโรค เช่นอ่ะครรภ์เป็นพิษ preeclampsia หรือว่าการมี preterm labor ต่างๆ การที่คนไข้มีภาวะแทรกซ้อนแล้วเราจะทำยังไงก็ได้ให้เกิดการปัญหาตรงนั้นลดลง เช่นการสร้าง guideline การให้เด็กซ่าเมทาโซน หรือว่าการทำ standing order ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้ว เพื่อให้ระบบการรักษาคนไข้มันพัฒนาไปขึ้น แล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็เลยกลายมาเป็น standing order ของเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเราทำ เอช เอ ในงานประจำของเราอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แค่นำมาทำให้มันเข้ากันได้เฉยๆค่ะ ค่ะ งานคุณภาพมันยากหรือมันง่าย โดยส่วนตัวไม่อยากให้คิดว่ามันยาก ให้คิดว่ามันคืองานประจำของเรา เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราทำงานอ่ะเราห้ามให้มันเกิด risk ไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่า เมื่อเกิด risk นั้นเราจะแก้ปัญหายังไง เรามีหนึ่ง risk เราก็มีการประชุมกันทั้งทีม เช่นแพทย์ พยาบาล แพทย์ใช้ทุน หรือทีมห้องผ่าตัด หรือแม้กระทั่งทีมเภสัชกร ซึ่งพอทุก ทุกคนในทีมมาประชุมร่วมกัน วางแผนการรักษา ปรับเปลี่ยนแนวทาง มันก็เลยทำให้เกิดแนวทางที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ลด risk ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ พอเราแก้ปัญหาตรงนี้แล้ว มันก็ได้ประโยชน์กับทั้งคนไข้ แล้วก็ทีมของเรา มันก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในในอนาคตของเราได้ ซึ่งมันก็น่าจะดีกับทุกฝ่ายมากกว่าค่ะ ค่ะ งานคุณภาพมันยากหรือมันง่าย โดยส่วนตัวไม่อยากให้คิดว่ามันยาก ให้คิดว่ามันคืองานประจำของเรา เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราทำงานอ่ะเราห้ามให้มันเกิด risk ไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าเมื่อเกิด risk นั้นเราจะแก้ปัญหายังไง เรามีหนึ่ง risk เราก็มีการประชุมกันทั้งทั้งทีม เช่นแพทย์ พยาบาล แพทย์ใช้ทุน หรือทีมห้องผ่าตัด หรือแม้กระทั่งทีมเภสัชกร ซึ่งพอทุก ทุกคนในทีมมาประชุมร่วมกัน วางแผนการรักษา ปรับเปลี่ยนแนวทาง มันก็เลยทำให้เกิดแนวทางที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ลด risk ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ พอเราแก้ปัญหาตรงนี้แล้ว มันก็ได้ประโยชน์กับทั้งคนไข้ แล้วก็ทีมของเรา มันก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในในอนาคตของเราได้ ซึ่งมันก็น่าจะดีกับทุกฝ่ายมากกว่าค่ะ ค่ะ ก็ฝากถึงเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ว่าอยากให้ลองเปิดใจมองว่า เอช เอ ไม่ใช่การทำงานเอกสารอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายเต็มไปหมด นะคะ อยากให้ลองเปลี่ยน mindset แล้วมองว่าจะทำให้เราทุกคนรู้สึกดีที่เราได้ทำงานนี้ค่ะ